ไป สบายดีแล้วก็สวัสดีพี่น้อง เอฟซีแพงเบิร์ดสุขุสุขคนเนาะ
โอ้ยดูหน่อยไข่ลายเนาะ
หน่อไม้อันนี้เมื่อคืน
สบายดีพี่น้อง
สุดสิปลาเฮ็ดบ่นี่นะ
สุดหาเห็ดแล้วก็สุดน้องข้างนอกที่อยู่น้ำกัน
อืม
เพราะว่าเอาบริเวณบ้านค่ะเด้ ตอนนี้อยู่บ้านนาโมงเนาะ ลงมาเลยไปหาบางเห็ดเพราะว่าเขาคือได้จะได้กับ
แม่น ลงมาเฮ็ดอยู่บ้านเกิดเฮาพี่น้องเอ้ย บ้านเกิดบ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาสู่เขาแกงเขากัน เขาเลือกแกง
อ่าจักสิเป็นจังไดดอกเสียงดวงไป ได้ยินตั้งแต่น้องเคยหลามันเว้าแล้วแหละว่า อ่าโอกาสที่ได้เฮ็ดนี่มีแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นว่าซั่น หมอน้องเคยหลาเว้าอันนี้นะโอกาสสิเห็นเฮ็ดว่าซั่น เฮาก็เลยแบบอยากปวดในกับป้านนั่นพี่น้องเอ้ยก็มันเว้าแนวนี้แหละ <laughs> เพราะว่าก็หานะแตกแตนแลนปีกเบิดแล้วนะ
ไปของเขาค่ะ
เออ เขานอนอยู่นี่เนาะ
คือไปของเขาค่ะ
หึ
คือไปของเขา
บ่
ไม่ใช่ว่าสุดท้ายนะครับ โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย ซาหมูนะซาดีซาโตพอสำนี่เลย มาตั้งไกลตั้งแปดสิบห้าลัก เพื่อมาหาเห็ด <laughs> บ่ได้ บ่ได้จักเด้อที่มางมหอยในบาทนี่ เพื่อบอกเป็นการเสียเที่ยวเนาะ แม่บอลัน ได้บ่ พี่เอามาใกล้ๆมาเบิ่งดูค่ะมันหลายนะ งมหอยมือสายลาบเท่าเด้อ หอยจุบบ่
มาบ่ทันจุ
ยังคือหอยบ่ทันจุ
มาบ่ทันจุเว้ย
ฮะ
เออ
หวังว่าบ่มีปิงนะ
เฮ้ยอย่าว่าหามัน
มือได้ว่าคือเห็นว่าเก็บมือวานนี่บ่ อยากหัวอยากหยังกะยาเมื่อยยากแห้ง
พอแล้วกูเฮ็ดเฮ็ดนอน
เยี่ยม อืม เท่ามีบ่เราในน้องจ้ะนะ เมื่อลาบ มีบ่ อ้าวแต่เก่ามันคือเป็นวะ หน่วยใหญ่อยู่หอยนะ ไปงมอยู่น้องอันน้องกระเดานะ
หอยกับบ่มีพอเดียวนี่นะ พูด
วิสีประมาณแท้
แล้วอย่างน้อยจังเบิ่ง
โทรศัพท์เครื่องนี่นะต้องอัน เอาไว้สูงๆแล้วคันบ่ได้ใช้กรอบนะ เรียกมาอยู่น้ำเงาใหม่บ่เลย ฮะ
บ่ได้มีบ่ บ่มีเด้อว่าสิอยู่นำเงา
อ้าว หอยแต่เก่ามันปกติมันก็อยู่น้ำเงาไหมอยู่น้ำงาไหมแล้ว จับเต็มอยู่
มีตัวอยู่นำ
น้ำสลอกสลาม อันนี้อยู่ไปทั่วที่ เออก็คือกันนี่เนาะ หอยบ้านข่อยมาอยู่น้ำงาไหมเลย งาไหมอยู่น้ำน้ำแบบนี้โอ้ย เสือขึ้นมามันก็เต็มแล้วแหละ ก็ไปไวแต่ว่าคนงม ปุ๊บปับปุ๊บปับปับปุ๊บปับ อ้าวกระโตนะ หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้อง หอยก็ดี
บ่มีทางนี้บ่มีบ่มี
บ่มันต้องอยู่ทางนั้นบ่
เดี๋ยวเบิ่งให้เอากระแดง
สี่สี่นาทีห้านาที
งมหอยก็เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไปหาเห็ดก็หามาแล้วหอยก็งมมาแล้ว
บ่ได้
นี่ได้หอยก็ดี
แต่ลาบเทา
ก็ได้ใส่ลาบเทา อะไรคือลาบเทา
สาหร่ายน้ำสี
อันนี้นะสิเป็นหน้าของอัน ซุมเฮาหั่นแหละอันนี้เนาะ อันนั้นซะหักเข้าบ่ได้งามพี่น้องเอ้ย
พาพี่น้องมาเบิ่งเขา
อืม
ในนา
หน้าเท่าพ่อเท่าแม่ไหม บ่แม่
หาเห็ดบ่ได้
บ่แม่นหน้าเท่าพ่อเท่าแม่ดอกเป็นหน้าของแม่ หน้ามูลหน้ามั่งของแม่อันนี้นะ เนาะของแม่นวลน่ะ พูดส่วนว่าหน้าเท่าพ่อนะสิอยู่อีก สิอยู่อีกภาคห้วยหนึ่งเนาะอันนั้นเพิ่นแบ่งกับเอื้อยกับน้องเพิ่นเด้ อันนี้นะเป็นหน้ามูลหน้ามั่งของอันเท่าแม่เฮาเพิ่นแบ่งกับเอื้อยน้องเพิ่นคือกัน ที่จริงนะแม่นเบิด หน้าสุเพิ่นน่ะหลายเด้ หน้าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะแต่ว่าได้แบ่งกันนะแม่นเบิดทีบนี่ผู้ฮอดผู้ ผู้ น่ะเทิงผู้ บ้านนี้แล้วเลยแบ่งให้ลูกเรา ลูกของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหะนะ แต่ละคนแต่ละคนแล้วก็แบ่งให้พูดไปพูดมัน มาในลูกของเรา ก็ได้ลูกออกมานะเป็นหลานเล่าบ้านนี้ก็ตกเป็นของลูกของหลานคือเก่า เมื่อก่อนนะเป็นหน้าของเอื้อยยุอันนั้นนะ ตอนนั้นนะ ของลูกหลานของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านายเอื้อยยุ เลย เออแล้วเขาขายนี่นะหญ้างามอีดีเนาะ งัวควายคือสิมักเนาะแบบนี้เนาะ เออบันไห้นี่บันงามตัวนี้นะสงสัยแบบมันจืดผุยเนาะนี่เนาะ
ดำก่อน
อืม หักแตกกกแตกกอบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาดำก่อนซุมเฮาได้ปีนี้นะ
เฮาดำยังไง
ถ้าจูบน้ำดำบ่หรือว่าแนวใด หรือดำ
ดำน้ำฝนนี่แหละ
เออดำน้ำฝนเนาะ
เออเพราะว่ากล้าเฮามันยังบ่ใหญ่เด้เพราะว่า
สงสัยมีแต่ใส่ใส่แต่ข้าวอีเตี้ยได้นี่เนาะ มีแต่ข้าวเตี้ยได้นี่ลูกปูลูกปอกนี่ครับว่า อืม ใส่แต่ข้าวบ่สูงพี่น้องเอ้ย
เพราะว่า อยู่บ้านที่เจ้ามันจะใส่ข้าวเตี้ยตลอด
แต่สุมข่อยดำกันนะ มือละให้เท่านั้นได้อันนี้นะ
มันสิใหญ่เยอะบ่
มือละให้แล้วเพราะว่าสี่ห้าคนเด้พี่น้องนะ
เป็นว่าหน้าใหญ่ให้ใหญ่
ว่าให้ใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ เพราะว่า ก็สิว่าให้ใหญ่นะ ต้องได้ให้ขึ้นก่อนเที่ยงได้ เพราะว่าต้องให้แล้วก่อนเพลว่าซั่นซะ โอ้อันนี้เออหญ้าขึ้นเนาะสะพอมจังเหลือง ก็คือบ่มาลกหญ้าเนาะอันนี้เนาะ ป๊อดโต บอกบ้านโนนหังเด้อมาเกี่ยวเด้อหญ้านี่เด้อนี่ นี่ นี่ฮะเขามาเกี่ยวในบ้านโนนหังนี่ ยันได้ญาติกันอยู่พี่น้องเอ้ยนี่กันอยู่โนนหังนะ ญาติแบบนี้นะ
ต้องบริการให้ถูกแบบนี้
อื
เกี่ยวจะเป็นเลยทำนา
ม ที่จริงหน้าเพิ่นก็บ่ได้หลายดอกหน้าเลี้ยนให้ซื้อนี่เนาะนี่เป็น
ว่าว่า
เป็นแถวยาวขึ้นไป
ว่าว่าหน้า ไอ้หน้าที่ใหญ่ว่าไปเจอไอ้หน้าบ้านทางเหมือนหัว
อืม อ่ะอันนี้ก็คือปลาเนาะ ก็คือปลาเป็นนาเหือเนาะอันนี้เนาะ
ใจดำมันหยาใจตายมาก
ไห้นี่นะซุมข่อยเคยลงมาอาบน้ำได้
หัว
เคยลงมาเล่นน้ำในไหนานะ อ่าตอน ดำนาแล้วแหละ
น้ำไหหน้า
อาบน้ำไหนาแบบว่าเขามันแตกกกแตกกอหนะแล้วพากัน ลอยลงไปอยู่น้ำมัน
ม่วนเสย
ลอยลงไปอยู่น้ำดอมเขาไอ้นะพี่น้องเขามันบัดสูงบัดนี้ บ่แม่นที่ใส่เขาเตี้ยคือสมัยคือมือนี่ นี่แต่เขาสูง ลงไปในก็บ่เห็นคนแหละในต้นเขานะก็นี่ บังหั่นนะ อะไรหน้าหัวบ่นี่คือบ่มีหน้ามีในเนาะ
ฝนก็ที่ว่าหักเสาตกเนาะ
อืม
ฝนเสาตกนะเบิดเบิดดู ไว้ โอ้ยแล้วน้าที่จาหน้าบ่เก็บน้ำฝนบ่ตกคือน้ำบ่มี
อืม
นี่แหละคือหยามมันหลายนะ ที่บ้านนั้นทางนี้ไว้ เดือนหนึ่งเนี่ย ไหหน้าว่าที่ไหหนาเนาะ
นี่หน้ายายเงิงอันนี้นะ งามบ่ได้ว่าหน้าเพิ่นน่ะเฮือนเขาเพิ่นแหละอันนี้
เป็นสี่แล้วนะ
พอแล้วบ่คนงานน่ะบ่ ยายเงิงคือมาดูแท้ว่าโลกหญ้านี่
โอ้ยบ่รู้อะไรต้องบ่งรู้อันให้เดียวอัน
ฮะ
กองในขั้นหน้าน่ะ
ได้บ่เฮ็ดปวกน่ะ
บ่บ่ บ่ได้กินหอเฮ็ด
บ่ได้ บ่ได้ไปหาเฮ็ด
เขาคือว่า
ไปหากับ ไปหากับบ่เห็นเฮาน่ะ
โอ้เราพักพักแผ่นพนักงาน
เผาหอบที่หอบแดนอยู่กับเฮ็ดออกหอบหน้าอ้อมหลังก็บ่ได้กินเฮ็ด
นั่น
บ่บ่บ่เห็นนะจ๊ะเจ้าของโตหาน่ะ
มันดี
โอ้ย
ได้บ่
บ่เฮ็ดเฮ็ดจักดอก
น่ะ มันก็จังซั่นแหละจังหวะนี้
เมื่อย
บ่กันเข้าบ่ก่อนเฮานะเฮาได้ได้
เอ้า
โอ้
มันเพิ่นมาสวยเฮ้ย
เพราะว่าบ่อนเฮาหลอกไปน่ะ
โตมาเช้านี้
มาโหมาฮอดสิบโมง
ผักแว่นคืองามแท้
เป็นหยังจะบ่ามาฮอดแต่สิบโมงสิบโมงนี่มื้อนี้
มือนี้
โอ้
เขาเนี่ยเขาเนื่องได้เขาเนื่อง
เฮาเห็นแต่บ่อนเขาเอาน่ะหลายพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
คันว่า
ดี
เออโลกาโลกหญ้า
ลกหญ้าซอยมันยังเงง
อันนี้มันบางได้พอได้ม้วนเอาขึ้นโตเห็นมึงเบิ่งดูเฮาเมื่อยอุ้มขึ้น
มื้อนี้บ่นี่นะ
เออมื้อนี้ละหอบข้างหน้าให้เดียวนี่
เอ
เดี๋ยวมาซอยเพิ่น
อ
จังว่าเสด็จจักสิลกอันนี้ได้ว่าบางนี่ว่ามันบางนี่จักหน่อยก็สิขึ้นคือกันแน่นี่ลกนี่แหละก็สิขึ้นนี่
ผักแหวนนะคือบอกเก็บไปกิน
โอ้ยจักจะไปกินกันยังเอานี่กว่าเจ้าน่ะ
สอนอย่างเงง
เอาน่ะแม่แล้วก็มามื้อนี่แล้ว
ต้องไปเอามาร่อนเจ้าค่ะข้าสัน
โอ้ยบ่ได้ลงนะบ่บ่
มือจะกินแกงหน่อไม้
จักพักเวนนี่นะชุนน่ะอ้าวโลดก็มันบ่ซุ้มหยาน่ะ
ให้หยอดมันมา ดึงเอาหยอด
เจ้าละหากใส่ผู้ใหม่ๆนี่บ่จัก
โอ้ยไปสิใจพุ้ยใหม่เนี่ยได
พระเจ้ามีแต่ห้องพึ่ง
อืม มีแต่ห้องพื้น
ห้องพืชบ่เลยดำเนี่ยห้องพืชห้องพืชบ่เลยเขาเจ้าบ่ได้มา
เราบ่ได้เราบ่ได้เล่น
งามอีหลีข้าวหน้าเพิ่นนี่เนาะ
หวานน้ำลังคือเฮาเลย
เฮาบ่ได้ซื้อปุ๋ยเร่งจักเถื่อ
ย้ายไปทางใดนี่อยู่เฮือนบ่
เอออยู่เฮือนเอาอีกี่เอาลูกอีซุยน่ะมันไข่ได้
เออ
แม่ไปทางไหน
มันไข่มันบ่สำบายมันไข่
แม่ไปทางไหน
แม่เพิ่นก็อยู่นำกันหั่นแหละมันไห้
เออ
มันไห้น่ะยั่วช่วยกัน
ไอ้เราลูกเอาเราเอาลูกเอาเด็กน้อย
โอ้ยบ่ดุก็ดุอันนี้ เฮ็ดได้จะซ้ำเขา
น้อยผู้เดียวเนาะ
อืม
แม่นน่ะนะญาติกันพุ่นแหละ
อืมซ้ำเขา
หลานผู้เดียวอยู่ฮะ
หลานคนเดียว
เอาอันนี้ เขางัวมากินบ่มันนี่คือเกียนคักแท้อันนี้
จะได้กับแม่มาคิด
หญ้าทั้งเทิงนี่นะ
โอ้ยลงหาเอานี่กว่า ทางเทิงเฮาแฮงเหยียบดินก็บ่ชอด อันในตะ
อืม
กล้าอันนะทางเทิงนะ
จะแม่นซะเนาะหญ้านี่มีคู่ปีเนาะ
จากมันคือ
อืม
เอาผักแหวนก่อน
มีแต่หญ้าได้บ่อนขาวๆ
สอนผักแหวนพี่น้องเอ้ย ผักแหวนหน้าเราคือมางามแท้
งามหาเอาโลด บ่าวชายมาปั้นกระแตหน้าซอยมันก็ล่าวเอาเมื่อ
จะเมื่อไว้กินกับแกงหน่อไม้
อืม
เออ
เอาบ้านเฮามันบ่มี
แม่นเอาโลดเอาหลายๆ
เก็บผักแว่นเนาะปาดโถ่ เอ้า พิลึกอีหลี
ไม่ใช่
อันสิกลับเมื่อมันนี่บ่
รับมือมัน
<coughs> มายังแต่มานะ
บ่มีคนอยู่
เจ้ากับคอยอยากให้ย่างจะไปเถิงถูเอาเป็นลำโหลดถู
มันเป็นบางบ่อนได้แม่น้อยเอ้ย มันเป็นบางบ่อน
อืมมัน มันเป็นบางบอน
ภายในอยู่ในเฮือนน่ะคือหลายคนแท้